สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการชัชชัย โฮมสารภี จังหวัดเชียงใหม่ โครงการตั้งอยู่ห่างจากการไฟฟ้าสารภีเพียง 1.8 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเชียงใหม่ สนามบิน และโรงพยาบาลสวนดอกเพียง 17 กิโลเมตรค่ะ บ้านสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ แบบบ้านสไตล์นอร์ดิก ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถ ขนาดตัวบ้าน 135 ตารางเมตร ขนาดที่ดิน 60 ตารางวา เห็นบ้านหลังใหญ่แบบนี้ขอบอกเลยนะคะว่า ราคามิตรภาพมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียง 2.29 ล้านบาท วันนี้นิ้งจะพาทุกคนเข้ามาชมฟังก์ชันของบ้านหลังนี้กันนะคะ เริ่มกันที่โรงจอดรถค่ะ โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คัน ทางโครงการปูพื้นกระเบื้องโรงจอดรถให้ยาวไปจนถึงประตูหน้าบ้านเลยนะ และที่สำคัญไฮไลท์ของโครงการเลยค่ะ เขามีประตูรั้วรีโมทแถมให้ด้วย จะเข้าบ้านออกบ้านไม่จำเป็นจะต้องลงจากรถเลย ก่อนที่เราจะเดินเข้าบ้านจะเห็นพื้นที่ว่างตรงนี้ ลูกค้าสามารถทำเป็นชั้นวางของ หรือว่าชั้นวางรองเท้าก็ได้ค่ะ ตามมาดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ภายในตัวบ้าน เน้นความโปร่ง โล่ง สบาย เพดานสูง มีลูกเล่นซ่อนไฟใต้ฝ้าด้วยนะ ห้องรับแขกตกแต่งด้วยหน้าต่างวงกลม เติมจุดโฟกัสให้กับบ้านมีลูกเล่นไม่น่าเบื่อ สามารถเปิดประตูบานสไลด์ฝั่งข้างบ้านเพื่อรับลมเย็นให้อากาศถ่ายเทภายในบ้าน เรามาต่อกันที่ห้อง master bedroom กันนะคะ ห้องนอนใหญ่ทำฝ้าแบบ step เพิ่มช่องรับแสงธรรมชาติยามเช้า หรือจะเพิ่มความโรแมนติกด้วยการนอนดูดาวตอนกลางคืน พื้นที่ห้องก็กว้างขวาง สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบาย โครงการแถมแอร์ 12,000 BTU 1 เครื่อง พร้อมติดมุ้งลวดทั้งหลังให้ด้วยนะ แถมปลูกหญ้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบบ้านให้ด้วยค่ะ จากห้องนอนใหญ่สามารถเปิดประตูออกมารับลม มองพื้นที่สีเขียว ฟินสุดๆ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจน แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 2 เครื่อง พร้อม rain shower และมีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะ ห้องน้ำส่วนกลางก็จะได้ option ครบครันเหมือนห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ บอกเลยว่าคุ้มมาก ถัดมาจะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กที่ขนาดไม่เล็กมาก สามารถวางเตียง 3-5 ฟุตได้สบาย พร้อมกับมีประตูบานสไลด์ เปิดรับลมเย็นๆหลังบ้านได้ด้วย พื้นที่รอบบ้านสามารถปล่อยน้องหมาน้องแมววิ่งเล่นได้นะคะ อีกห้องก็จะคล้ายๆกันเลย สามารถวางเตียง 3-5 ฟุตได้สบาย สามารถทำเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องสำหรับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ ห้องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ห้องครัวนั่นเอง มีประตูบานเลื่อนเปิดปิดเพื่อป้องกันกลิ่นอาหารเล็ดลอดออกมา โครงการแถมเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะ สามารถเปิดประตูห้องครัวไปโซนซักล้าง มีถังเก็บน้ำ 1,000 ลิตร พร้อมปั๊มน้ำอัตโนมัติแถมให้อีกด้วย เลือกบ้านที่ใช่สไตล์เรา สามารถเลือกสีหน้าบ้านได้ทั้งหมด 3 สี สีขาว สีเทาอ่อน และสีเทาเข้ม ถนนโครงการถนนหน้าบ้านก็กว้างมาก คุ้มขนาดนี้ใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย